แต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิมาตามแนวทาง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
เอาเลขล่างเนาะ
เลขล่าง
เอาเลขบนยังบ่ทันได้นั่งดอก
ยังพันได้เฮ็ดติ16 กรกฎาคม 2568
เสียดายที่งวดที่ผ่านมาพอเพชรเลขเข้าอยู่แต่ว่า จับเนี่ย พี่น้อง
เล
FC เบิ่งดูนี่
ขเขาบ่ได้เงินติ
ที่จริงบ่เป็นสูตรใหม่สูตรเก่าเด้บ่งวดที่ผ่านมากับว่าเก่ามันสินั่นอยู่
มันก็มันส้นเก่าตอน
แล้วมันส้นเก่านั่นแหละ สังเกตมึงส้นงวดใดมางวดนั้นดิงวดบ่ส้นก็จับคู่กับเขา
โอ้อันนี้ มันออก06กันบ่นี่งวดนี่
ออก06 อันนี้ออก 20
มันส้นศูนย์ อ๋อเอาส้นตัวใดมาตัวนั้นตัวนี้
แม่น อย่างงวดนี้มันส้น2เนี่ย
โอ้
มันได้ส้น2มันบ่ส้นหน่อยสูตรที่บัดงวดนี้
สอง
เจ้าหลักๆก็คือจะเอาสูตรนี่ล่ะเป็นหลักเพราะว่าสูตรนี้มันเดินมายาวแล้ว
โอ้หลายงวด
บ่นี่หลายกว่านี้นี่ เอามาต่อนี่ซื่อ
อันนี้นาไหม
เนี่ยมันส้น2อันนี้ก็เรียกล่างแต่ว่างวดเมื่อกี้ไปบน4นี่ไปบน
สี่ขึ้นบน
เนี่ยมาขอ3 3กับ4บ่เน้น3บ่
เน้นสาม
งวดก้อนนั่น หนึ่งงวด1กับ2ก็บ่เอาดอกแต่ว่าเบิ่งซื่อ อันนี้ก็2กับ6ก็ไปบน งวดนี้มาหากับเก้า อันนี้ก็4กับ7 4ก็ไปบน
สี่กับแปด
4กับ8วันนี้7กับ1ระวังไว้บนนี่สิมา
บนที่มาเจ็ด
อันนี้มันก็ หลุดไปหลวดหนึ่ง6กับ7ก็มา6ไปบน นี่3กับ6อันนี้1กับ5มันหา1กับ 5มา1นี่หลุด
มาหนึ่ง
นี่ก็5กับ6มานี่สมมติว่าเอาสูตรนี่เอา ลองซีเบิ่งซีเห็นอยู่เนาะ
เห็น เพราะว่าซุ่มตัวใหญ่แล้ว
เนี่ย เบิ่งยากเลย อันนี้มันเก่าส้นเก่ามันวะ
แม่น
อันนี้ก็เก่ากับ0ส้นเก่า บัดนี้อันนี้2กับ3ส้น2มันวะ5กับ6นี่หลักๆไว้อันนี้คือขันมากคือมาหลัก10
อันสองนี่
แม่น อันนี้ก็4 7 1
แต่ว่ามันมาหลักสิบสองงวดติดตอน
ส่วนมากจะมาหลัก10นั่นแหละ อันนี้ก็561เมื่อก่อนกับ016ก็มา1 6ก็มาบนเราเบา เป็นเลขล่าง
มันเป็นสูตรล่างวะนี่
แม่น
โอ้
อันนี้ก็หลักหน่วยล่างนี่ 6 7 8นี่ มันก็มา1มันวะ
มาหนึ่งมันมานำกันได้ต้น
มานำกันได้พร้อม แต่ว่าก็มายากอยู่ดอก เคยมานำกันอยู่นี่กับ7887ก็มานำกัน หาตัวเบิ่งตัวส้นตัว อันนี้ก็หากับเกียรติ เอารถเนาะ
เอารถ
แต่ว่าใครวิ่ง2กับ3เด้อพอเฮ็ดเด้อ เน้นให้เน้นคือเก่านั่นล่ะ
เน้นก็คือเน้นตัวมันชนตัวเนาะ
เน้นตัวส้น
โอ้สองนี่สอง โอ้อันนี้ปวดอันนี้ทั้งปวด นั่งอะไรก็ได้ ปวดขาหน่อยต้องเหยียดขา แต่เมื่อวานนี่ไปวัดนี่ก็นั่ง พับเพียบข้าวเดียวก็เหยียดนั่งพับเพียบข้าวเดียวก็เหยียดปวดขาไหม ล่างวิ่ง2กับ3เด่นที่2
ใครอยู่นี่ เอาสักทีตัวจับบอลเนาะเขียนรถเนาะ
เขียนรถ
เพราะว่ามันนั่นน่ะ2 25 26
2 6
นี่สองหาง
สี่คู่นี่บ่พ่อแต้ม
ที่คู่นี่แหละ
เอ้าสามบ่จับบ่
บ่เอา
อันขั้นแม่นนั่นอันขั้นแม่นจับสามสี่ก็สิบ่มาใส่ก็
เออ35
35 36นี่บ่
แมน
โอ้
อัน FC มัก3กับ35 36 37 38เท่านี้
โอ้สามงามอยู่ดิพ่อแต้ม
เพราะว่า สามมักกะจับเอาเพราะว่าเฮาก็เอาตามสูตร
เอาสูตรได้เบิ่งแล้ว
เพราะเฮาเอาสูตรไปเบิ่งแล้วนั่นบ่ เนี่ย มันก็ส้นสอง
แม่นส้นสอง
วันส้นเก่าก็มาส้นศูนย์ก็มา ส้นศูนย์ก็มา06ส้นเก่าก็มา91ส้นสอง
โอ้ไทย FC มักไทย FC มักหลักสามเขามาจับใส่หากับหก
แม่น
หากับหกแล้วก็เจ็ดกับแปดได้35 36 37 38ได้โอ้ยมัน บ่แน่เด้อ
หลายตัวหลายมันก็ บ่มักแม่พ่อเพชรมักหน่อยตัว
ขั้น อันขั้นจับชุดเต็มมันได้แปดเป็นต้น
แปดเนี่ย
แปดแล้ว
เอานี่ละฟันสองนี่ละ นะ
โอ้มาในหมุนพ่อแต้มมานี่ เดี๋ยว
จัดเลย
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ16 กรกฎาคม 2568 ล่างวิ่ง2กับ3แต่ว่าพ่อแต้มเน้นที่2ร่อง3เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็คือ25 26 27 28เน้นที่25กับ26เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักหลัก3ก็คือเอามาใส่35 36 37 38ได้เนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
กัตรงๆเนาะพ่อแต้มเนาะ
ตรงๆ
เลข4คู่นึงกับที่จริงแล้วก็บังไว้จักหน่อยยังดีเด้เนาะ
<laughs>
แต่ขั้นเข่าก็คือเข่าตรงๆนี่แม่นบ่
แม่น
ขั้นเข่า เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นเท่านั้นล่ะ
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางแต่ว่า มักก็มักแถวล่างไว้แล้วมันมักเนาะ
มักได้เก่า
2 2ไปแล้ว27 28ไปแล้ว เลข มันมากเลขคู่เด้ ว่าคนหนึ่งก็2เอ้ย46ก็เลขคู่เด้
ที่จริงมันก็ คันจะเอา สูตรนี้มันก็ สองตัวมันบ่ได้หลายเนี่ย ก็บ่รู้ว่ามันจะเดินต่อบ่นี่คืออย่างสูตรนี้บ่พอเพชร เนี่ยแล้วเฮาก็เห็นอยู่เนาะมันก็เก้ากับศูนย์ก็มาเก้ามันก็ห้ากับหก
เก้า 5กับ 6โอ้ที่แน่ๆนี่สองตัวนี่ก็ต้องมีมาดิเนาะ
ก็แค่นั้นล่ะ แม่น เนี่ยก็เลย25 26นี่ล่ะ
25 26
อัน 27 28ก็เป็นตัวกันไว้ซื่อๆดิ เพราะเฮามีสูตรอยู่แม้มันมาบ่มีสูตรแม่นบ่ล่ะ
แม่น
คันเฮาสิให้สองตัวนี้หลายมันก็เลยสิขาดๆพ้นนะ
เนาะมันมินพอเนาะ
<laughs> มันมิน
มันมินมันหน่อยพอ
แต่ว่าก็เน้นให้25
ก็
26อย่างนี้
ถ้าพี่น้องมักก็คือตัวกันก็คือ27 28เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮามีสูตรให้เบิ่งอยู่แม่นบ่พ่อเพชรนี่ว่าคันเห็นอยู่เนาะ
เอ้า ครับ แม่น
จักไปเอาตัวใดแล้ว
เอาตามนั้นล่ะพี่น้องเฮา
<laughs>
เอาโชคหมานกันพี่น้องขอบคุณพ่อแต้มหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสุกๆมันๆแห้งๆรวยๆนะครับ
สาธุขอให้เขา ขอให้มีเงินเนาะพ่อแต้มเขาพรรษาแล้วเด้
สาธุพี่น้อง
เขาพรรษาแล้วเอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม